มาดูการรดน้ำต้นไม้ครับที่ฮักสเตย์โคกหนองนาครับ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาเย็นครับ นี่ครับ ก็จะดูดน้ำจากคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปรดน้ำรอบๆบริเวณคลองไส้ไก่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ครับวันนี้ ตรงนี้นะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์เก่านะครับ ก็ พอใช้ได้อยู่ครับ เอามาดัดแปลง เพื่อจะใช้แค่รดน้ำต้นไม้นะครับ จะต่อสายนี่นะครับ ต่อสายเข้ามาครับ จำครับ จำเข้ากับมอเตอร์นะครับ อันนี้สายยางนะครับที่จะ ต่อเชื่อมไปรดต้นไม้ครับ ทางด้านโน้นครับ เดี๋ยวมาดูที่ปั๊มครับ ก็จะใช้ปั๊ม MTEC นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวปั๊มนะครับ อันนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ เป็นปั๊ม MTEC นะครับ นี่ ก็จุ่มไปในน้ำแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะรด น้ำต้นไม้ได้นะครับ มีแมวมาช่วยรดน้ำด้วยครับ นี่ครับ น้ำที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ